รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อยู่กับแคทนะคะในช่วงเป็นไปได้สุดๆค่ะ ช่วงนี้นะคะ อากาศบ้านเราก็ร้อนมากๆเลยนะคะ ถ้ามีกิจกรรมทางน้ำให้เล่นดับร้อนสักหน่อยก็คงจะดีนะคะเนี่ย โอ้ นี่ค่ะ เหมือนรู้ใจเลยนะคะ เพื่อนเนี่ยส่งสถานที่ฝึกสอนดำน้ำให้แคทค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะแคทก็จะขอใช้ Ultra High Speed Internet สิบถึงสองร้อย เมกจาก True Online นะคะ ในการเปิดหาข้อมูลเลย
เป็นไปได้สุดๆ by Ultra High Speed Internet จาก True Online.
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ
พี่เจหรือเปล่าคะ
จ้า ยังไงเอ่ยน้องแคทจะมาดำน้ำเหรอคะอ่า
ค่ะ ใช่ค่ะก็ต้องขอรบกวนพี่เจให้มาสอนวิธีดำน้ำที่ถูกต้องให้หน่อยนะคะ
อ่าได้เลยครับเออ
ค่ะ การดำน้ำเนี่ยค่ะทั้งหมดเนี่ยมันมีกี่ประเภทบ้างคะ
อ่าการดำน้ำแบ่งเป็นแบบมี skin diving นะครับ snorkeling นะครับแล้วก็สกูบ้านะครับสิ่งที่เราจะทำกันวันนี้คือเราจะทำแบบเรียนกันแบบสกูบ้า
ว้าค่ะ อ๋อค่ะ
นะฮะเป็นการดำน้ำลึกนะครับ
อืม แล้วดำน้ำลึกเนี่ยสระน้ำที่เราจะเรียนเนี่ยมันลึกเท่าไหร่คะ
อ่าด้านลึกนั่นของเราลึกสี่เมตรนะครับ
โอ้สี่เมตร
สี่เมตรนะครับเพื่อจะสร้างแรงกดดันที่หูได้
ค่ะ อืมเราจะเริ่มจากอะไรก่อนดีคะ
นะครับ อ่าเดี๋ยวเริ่มการประกอบอุปกรณ์ก่อนเลยแล้วก็หลังจากนั้นก็มาใช้สัญญาณมือในการสื่อสารกันใต้น้ำคืออากาศหมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ อย่างนี้ไหมคะ อากาศหมด
อากาศหมดสัญญาณมือนะครับพอรู้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเรียนกันใต้น้ำต่อนะครับอ่าเมื่อกี้เราได้ทำการเรียนเกี่ยวกับการหายใจใต้น้ำไปแล้วนะครับแล้วก็ได้เรียนเกี่ยวกับการอ่าน้ำเข้าหน้ากากแล้วก็วิธีการเอาออกยังไงนะครับเดี๋ยวหลังจากนั้นเราเดี๋ยวเราจะลงไปที่น้ำลึกกัน
เย้
นะครับผมโอเคไหมพร้อมนะ
ค่ะโอเคค่ะ ขอบคุณ
อ่าเป็นไงบ้างน้องแคทได้ลงไปอยู่ที่ความลึกสี่เมตรรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้แคทชอบมากเลยค่ะ สนุกมากแล้วก็ตื่นเต้นนะเหมือนแบบวันนี้ก็คือลึกลึกมากที่สุดที่ที่เคยดำเลยนะคะ
ใช่ไหม
อยากอยากมาอยากมาเรียนอีก
อ่า
ถ้าอยากจะมาเรียนมาสนใจสอบถามข้อมูลเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่ไหนบ้างคะ
อ่ามาที่เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท นะฮะ recon diver ดอท คอม นะครับผม
ค่ะ ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เจมากๆเลยนะคะ ได้มาเรียนดำน้ำทั้งทีนะคะ แคทก็ไม่พลาดที่จะขอแชร์รูปสวยๆใต้น้ำให้เพื่อนๆได้เข้ามากดไลค์กัน และก็ต้องขอขอบคุณ Ultra High Speed Internet สิบถึงสองร้อย เมกจาก True Online ที่ช่วยแคทหาข้อมูลได้อย่างรวดเร็วสะดวกสบายไม่มีสะดุดเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับสาระและความสุขที่วันนี้ผมกับเพื่อนๆเอามาฝากคุณผู้ชมถึงที่บ้านสุดๆไปเลยใช่ไหมครับและครั้งหน้านะครับผมจะเอาความสุขอะไรมาฝากนั้นห้ามพลาดครับกับสุดๆไปเลยวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ